สวัสดีเด้อพี่น้อง เห็นข่อยบ่เห็นข่อยบ่มื้อนี้ข่อยออกมาอีกแล้ว จักสีผ้ามวนบ่น้อมื้อนี้ คิดยากอยู่ อัน ขึ้นมาเบิ่งเนินหม่องเคยอยู่นี่ล่ะ เคยมา แต่ว่าป่าหม่องนี้สิมีหญ้าผักกะแตนมันเขาเอิ้นผักตั๊กแตนเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย คนไทยอยู่ใน Denmark มันก็เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเหงาเหงาเหงาเห็นบ่ค่ะ นี่เขาเฮ็ดใหม่ค่ะ มันเป็นเนินเป็นเนินเป็นเนินเนินเขาขุดร่องเฮ็ดท่อน้ำเนาะค่ะ พู้นล่ะยาวไปพู้นย่างขึ้นเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแต่ว่าก็ย้านมื่นอยู่เด้เพราะว่าเขาหัวกะอันนั้นดินใหม่เนาะ อันนี้ก็ทางนี้ล่ะบ่อน้ำของเฮาค่ะ ย่างออกกำลังกายอ้อมบ่อนี่ล่ะ คันอากาศดีๆก็เลยพี่น้อง ไปค่ะ ไปหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินของเฮา เห็นบ่ค่ะนี่ เห็นไหมมันคืออีหยัง โอ้ โอ้ ม่วนอีกแล้วม่วนอีกแล้วม่วนอีกแล้วหลายคักพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ผสมประสานกันแน่ โอ้ ยอดอวบอวบอึมอึมมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง จะมันแซ่บหลายกรอบ อยากให้พี่น้องซิมน้ำเด้ โอ้ยจะมันอยู่ไกล ประเทศไทยก็เลย คิดฮอดบ้านหลายก็ต้องออกมาเล่นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นได้ค่ะ มักบ่มักบ่ค่ะจีผ้ามวน พามาเที่ยว Denmark เด้อค่ะ คนไทย อยู่เมืองไทยหรืออยู่ Denmark มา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 เก็บหญ้าผักกะแตนนำกันเด้อค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ ผู้ใดเห็นนำบ่ อยู่ไสหนอจะสิพาเบิ่งเถอะ โอ้ แม่งก็หลายหลายพืดติโทติโทติโทติถังกะละมังใส่เขียด เห็นบ่ค่ะ มวนนำกันเด้อ หลายคักโพด โพดโพโพดโพ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยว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 ผ้าส้มก่อนเนาะ พูดอ่ะ เห็นบ่ค่ะ อวบอวบ เห็นบ่ค่ะ ยาวไปยาวไปเคย เห็นบ่ต้นอวบอวบอึมอึมอยู่พี่ โอ้ โพน เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นน้ำบ่ เห็นน้ำบ่ โอ้ยหลาย หลายคักเด้อค่ะคุณคุณคุณทั้งคุณกับแมนคุณเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะคุณ นั่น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  เฮ็ดได้สิเก็บเบิดบัดทีนี้ ฮะ คันบ่เก็บนี่มันก็สิแก่ยอดแก่ไปเรื่อยเด้อพี่น้อง มันก็สิออกดอก เห็นบ่ค่ะ ยอดนี่ไหม ผู้ใดเห็นนำบ่ เห็นนำบ่ เห็นนำบ่ อยู่ไสนอ อยู่ไสนอ โอ้ ปบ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  อ้วนอะ เบิ่งยอดมันโดน โอ้ กินกับส้มตำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บไปกินกับส้มตำเด้อค่ะ อ่ะ เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกก็จะแม่น สิกินนำบ่น้อ โอ้ ปวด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  เห็นบ่ค่ะ เอาบักอย่างงามเลยพี่ ค่ะ ค่ะ สุดยอดของความงามนะคะ เก็บตัวบัดทีนี้ อดบ่ได้แล้วเด้อ เห็น โอ้ย ถุงมือบ่ทันได้ใส่เด้อพี่น้อง เอา อวดพี่น้อง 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 เห็นบ่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ซูม ซูมจักหน่อยนะ ซูมจักหน่อยนะ เอา บัดที่นี่ จอบลงไปต่อ เป็นน้ำมา โอ้ย มันยังตอด เจอของตอดแล้ว เห็นบ่ค่ะ อวบ อวบ หักดังเปาะๆ โลดเด้อเนาะ เห็นบ่ค่ะ สุดยอด สุดยอด ย่างออกไป ย่างออกไป เดี๋ยวมันสิเหยียบ ต้องระวังพร้อมเด้อ หลายหลายคักอยู่หม่องนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มาเก็บผู้เดียวก็บ่ม่วนดอกพี่น้อง มาซอยข้อยเก็บแหน่ มาเป็นหมู่แหน่พี่น้องเอ้ย มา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  มาเป็นหมู่นำแหน่ ฮ่าฮ่า สวัสดีเด้อ SL Lifestyle in Denmark นะคะ มากะกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้นำแหน่เด้อค่ะ มือใหม่สมัครเล่น คันมีคนติดตามกะสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ม่วนดีเด้อค่ะ แก้เหงา แก้กลุ้ม แก้คลายเครียดได้เบิดเด้อ สวัสดีค่ะ